ปัจจุบันกองทัพบก มีนโยบายในการพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการซึ่งมุ่งเน้นการสมัครใจเข้ารับราชการทหารในปีที่ผ่านมามีทหารกองเกินสมัครใจเข้ารับราชการทหารกองประจำการเป็นจำนวนมากและในวันนี้ค่ะพิรา่ัวข่าวจะมาแนะนำวิธีการสมัครรวมถึงข้อมูลต่างๆของการเข้ารับราชการทหารกองประจำการมาฝากทุกท่านแต่ฟ้าไม่ได้มาคนเดียวนะคะวันนี้ฟ้ามากับหนุ่มหน้ามนคนสุพรรณบุรีจะเป็นใครกันนั้นไปติดตาม ามกันเลยค่้องนันงนทพี่ฟ้ามาแล้วน้องนัทอยู่ไหนคะเนี่ยเราหาน้องนัทกันอยู่นะคะเราจะดูว่าน้องนัทอยู่ไหนที่รูงสกัดนะจะไม่ใช่เราไปตามหาน้องนัทกันค่ะเราเห็นเขากําลังทําอะไรอยู่ทางนน้นนะคะเจอแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องนัทสวัสดีครับพี่ปลาสวัสดีครับคุณผู้ชมผมคนหานัทพลนุชนง,นงหรือน้องนัทครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเริ่มฝึกทหารใหม่ครับสิ่งที่นัดได้รับมอบหมายภารกิจหนึ่งนั้นคือการเป็นคุณครูให้กับเพื่อนๆนคนทหารด้วยกันนั่นแหละครับโดยครูฝึกเองมองเห็นศักยภาพว่าเราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อนๆที่ ยังเขียนภาษาไทยและอ่านภาษาไทยไม่คล่องครับให้เราได้เข้าไปสอนในส่วนนั้นทําให้เพื่อนๆมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงนี้นัดมองว่ากองทัพบ,บอกเองก็กําลังมองหาอ right right ุดรัยแมนออนเดอะไรจ๊อปหาคนให้ตรงกับงานครับซึ่งนัดบอกเลยว่าจากการไปสอนเพื่อนในครั้งนั้นต่อยอดสู่งานหลังปลดประจําการของนัดครับนั่นคือการเป็นคุณครูไปสอนเด็กๆต่อน,นั่นเองครับ สิ่งที่ทำให้นัดประคับใจจนถึงทุกวันนี้ครับคือมิตรภาพที่เราได้รับจากเพื่อนๆพนลทหารครับ สายใยความผูกพันที่เราได้รับจากผู้บังคับบัญชาที่ดูแลอย่างดีครับถ้ามีปัญหาอะไรเราสามารถเข้าไปปรึกษาขอคาแนะนาท่านได้ตลอดเวลาเลยครับความยากที่สุดน่าจะเป็นการก้าวข้ามผ่านกําแพงของตอนเองที่ตอนแรกเรามีความกังวลอยู่สูงมากว่าเข้ามาเป็นทหารเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างเราน่าจะเจอกับเรื่องหนัก,นกมากแน่เลยเราจะปรับตัวได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายณวันนี้นัดตอบตัวเองได้ชัดเจนมากครับว่าทุกอย่างไม่มีอะไรยากเกินไปสําหรับมนุษย์หนึ่งคนที่จะปรับตัวครับนอกจากนี้ที่หลับที่นอน เป็นยังไงบ้างคะชุดเครื่องแบบเอาจริงๆสำหรับใครที่ยังกังวลอยู่ว่าเข้ามาต้องเอาอะไรมาด้วยหรือเปล่าต้องพกอะไรติดตัวมาด้วยหรือเปล่าบอกเลยครับไม่ต้องครับทุกอย่างมีพร้อมให้อยู่ที่กองร้อยเรียบร้อยครับเตรียมแค่ใจมาอย่างเดียวครับแล้วก็เตรียมแรงมาด้วยครับพี่ฟ้าเตรียมแรงมาด้วยนะสำหรับใครที่สนใจจะสมัคร เข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วยรูปแบบสมัครใจจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะน้องนัดสำหรับคุณสมบัตินะครับพี่ฟ้าอย่างแรกเลยน้องๆจะต้องมีใบสําคัญทหารกองเกินหรือว่าใบสอดรอเครับ น้อจะต้องมีอายุอยู่ในช่วงระหว่าง18ถึง20ปีบริบูรณ์ครับแต่สําหรับผู้ที่มีอายุ22ปีจนถึง29ปีบริบูรณ์ก็สามารถสมัครได้นะครับเพราะว่าเขาจะต้องผ่านการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชาการทหารกองประจำการก่อนแต่ทั้งนี้เขาไม่ได้ถูกเข้าเป็นทหารกองประจำการครับสามารถสมัครได้นอกจากนี้แล้วเขายังต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงครับไม่เป็นโรคที่ขัดต่อการรับราชาการทหารโดยที่กองทัพบ,บกครับไม่ได้จํากัดคุณวุธของน้องๆเลยไม่ว่าน้องๆจะมีคุณวุฒธการศึกษาอะไรก็สามารถสมัคร ได้ครับพี่ฟ้านอกจากน้องๆจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการเลือกประจำการลงยังหน่วยทหารใดก็ได้ทั่วประเทศต,ตามความสมัครใจแล้วครับพี่ฟ้ากองทัพบกยังดูแลน้องๆอ,อย่างดีครับทหารกองประจำการจะได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงอยู่ที่ประมาณเดือน,อน,อนละ10,000บาทนอกจากนี้จะป่วยรักษาป,ปีครับดูแลกันถึงครอบครัวเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วน้องๆคนใดที่สนใจอยากจะเดินทางบนเส้นทางสายทหารต่อเช่นเป็นนักเรียนในสิบก็สามารถสอบเป็นนักเรียนในสิบได้ครับเพราะว่ากองทัพบกเองจัดสรรโคตาให้กับทหารกองประจำการไว้ถึงร้อยละแปดสิบครับแต่ถ้าน้องๆคนใดเข้ามาอยู่กองประจำการแล้วเนี่ยอยากจะมีคุณวุฒธทางการศึกษาที่เพิ่มขึ้นก็สามารถลงเรียนกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ได้นะครับทําให้น้องๆเนี่ยได้วุฒิการศึกษาติดตัวกลับไปด้วยแต่ใครที่สนใจทางด้านสายอาชีพหน่วยทหารก็สนับสนุนเช่นกันครับ และก็ยังฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการสมัครอีกด้วยค่ะและนอกจากนี้ค่ะน้องนัทหลังปลดประจำการแล้วกองทัพบ,บกยังหางานให้ทำทันทีโดยกองทัพบ,บกได้ร่วมมือกับบริษัทเจริญพกพัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนจัดโครงการจ้างงานสร้างไรายได้ให้กับทหารกองประจำการที่ปลดตามวาระโดยสามารถสมัครและตรวจสอบตำแหน่งพร้อมรายละเอียดต่างๆได้ทางเว็บไซต์ www.jobforthaiarmy.com อีกด้วยค่ะ แล้วมา,มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ,ก,บกองทัพบ,บ,ก,บกนะคะกองทัพบ,บกเปิดรับสมัครทหารออนไลน์ปี67มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างไปดูกันค่ะ น้องๆจะได้รับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงประจำด้วยนะหากเจ็บป,ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลฟรีไม่มีค่าตใช้จ่ายในโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกโหยังมีงานรองรับในเครือ CPO, มคโ c รหรือจะเป็นโลตัสแต่ยังมีอีกที่นึงนะชูนี่งไงแต่ถ้าน้องๆจะหารท่านใดอยากจะเป็นพนักงานในเครือ CPO ยังมีอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ s e Eleven เรื่องเรียนก็สําคัญน้องทหารท่านใดสนใจก็สมัครเรียนฟรีได้เลยค่ะฝึกอบรมวิชาชีพให้กับน้องๆทหารที่มีความสนใจเพื่อเป็นประโยชน์หลังกดประจำการไม่ต้องตกใจทุกคนนี่คือรุ่นพี่คนทหารที่ได้รับโคต้าสอบนักเรียนในสิบแถมยังมีคะแนนบวกเพิ่มให้อีกด้วยโอ้โหพลาดไม่ได้แล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดสามารถสแกน QR code ตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยนะคะมาสมัครทหารออนไลน์เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ